ขอสื่อสารอนุญาตสื่อสารถึงผู้เข้าสอบทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนได้ตั้งใจฟังเกี่ยวกับเรื่องของการสอบสัมภาษณ์ในวันพรุ่งนี้ ครับ ผม ดรกวินเกียรติ นนท์พละ ศึกษาธิการจังหวัดฉะเชิงเทราขอสื่อสารกับน้องๆผู้เข้าสอบทุกคนอย่างนี้นะครับพรุ่งนี้การสอบสัมภาษณ์จะใช้อาคารโรงเรียนวัดดอนทองแห่งเดียว นะครับพรุ่งนี้การสอบสัมภาษณ์จะใช้อาคารของโรงเรียนวัดดอนทองแห่งเดียวซึ่งก็คือโรงเรียนที่อยู่ติดกับสถานที่สอบแห่งนี้นะครับ ให้ทุกคนไปดูผังห้องสอบสัมภาษณ์ ได้ตั้งแต่สี่โมงเย็นวันนี้เป็นต้นไปนะครับหลังจากที่สอบข้อเขียนจาก อาคารนี้เสร็จจากโรงเรียนเบญสองเสร็จให้ทุกคนไปที่โรงเรียนวัดดอนทองเพื่อที่จะดูผังสอบให้เป็นที่เรียบร้อยแต่ถ้าใครไม่ประสงค์จะไปดูตอนเย็นก็ขอให้มาดูตั้งแต่เช้านะครับเพื่อความ สะดวกเพื่อความไม่ผิดพลาดและสิทธิประโยชน์ของตนเอง เอ่อ การรายงานตัวในพรุ่งนี้สำหรับการสอบสัมภาษณ์จะเริ่มเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไป รายงานตัวสอบสัมภาษณ์เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีณอาคารที่ทำการสอบสัมภาษณ์ซึ่งมีอยู่สองหลังนะครับ ก็ขอให้ไปดูว่า สาขาวิชาใดเอกใดสอบสัมภาษณ์อาคารหลังใดนะครับจากผังที่จะจัดทำไว้ให้ดู สิ่งที่ต้องเตรียมมาในการสอบภาษณ์ก็คือ หนึ่ง การแต่งกายที่สุภาพเรียบร้อย นะครับ สอง ในกรณีที่ผู้เข้าสอบสัมภาษณ์ผู้ใด มี portfolio หรือมีเอกสารแนะนำตนเอง ก็สามารถนำไปให้คณะกรรมการดูได้ แต่ผมขอเรียนว่าการมีหรือไม่มีเอกสารนั้นไม่มีผลต่าง มากน้อยต่อคะแนน นะครับ การสัมภาษณ์นั้นคะแนนจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับตัวผู้ให้สัมภาษณ์หรือผู้เข้าสอบที่จะตอบคำถามกรรมการได้ ตรงประเด็น และก็มีปฏิภาณไหวพริบ มีกิริยาท่าทางตามที่กกสกำหนดนะครับ แต่การมีเอกสารนั้นก็ถือว่าสามารถนำมาแสดงได้นะครับ ในกรณีที่เหตุการณ์ต่อไปนี้นะครับขอให้ผู้เข้าสอบทุกคนตั้งใจฟัง นะครับ ในกรณีที่กรณีมีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นกับผู้เข้าสอบสัมภาษณ์ ผมยกตัวอย่างเป็นประเด็นไปนะครับ ประเด็นที่ผู้เข้าสอบสัมภาษณ์ได้มารายงานตัวกับกรรมการเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อมาเกิดเหตุฉุกเฉินไม่ว่าเหตุฉุกเฉินนั้นจะเกิดจากกรณีใดๆก็ตามเช่นเจ็บป่วยกระทันหัน ต้อง เข้าโรงพยาบาลหรือเข้ารับการรักษาหรือมีกรณีฉุกเฉินอื่นถึงลำดับที่ที่จะต้องเข้ารับการสัมภาษณ์แต่จำเป็นต้องเข้าห้องน้ำฉุกเฉิน หรืออื่นใดก็ตามกรณีเช่นนี้ นะครับกติกาการจัดการสอบ ทางศึกษาธิการจังหวัดฉะเชิงเทรานั้นได้กำหนดไว้อย่างนี้นะครับ กรณีที่ท่านมารายงานตัวภายในกำหนดเวลานะครับ ซึ่งเราจะให้รายงานตัว เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไปจนถึงเวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา นะครับ ถือว่าให้เวลาครึ่งวัน ครับให้เวลาครึ่งวัน แต่การสอบสัมภาษณ์จริงจะเริ่มต้นเวลา เก้านาฬิกา เพราะฉะนั้นผู้ที่มารายงานตัวหลัง เก้านาฬิกาเป็นต้นไป หากถึงลำดับที่สอบ หากถึงลำดับที่สอบแล้ว นะครับ ท่านยังไม่มารายงานตัวในเวลา ท่านจะได้รับลำดับที่การสัมภาษณ์เป็นลำดับต่อท้ายจากผู้ที่รายงานตัวก่อน ฟังให้ชัดนะครับ จะได้ไม่สงสัย เราจะเปิดให้รายงานตัวตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไป นะครับ จนถึงเวลา สิบสองนาฬิกา เนื่องจากผู้เข้าสอบสัมภาษณ์เป็นจำนวนมาก เราให้เวลา จนถึงเที่ยงวัน แต่การสอบสัมภาษณ์จริงจะเริ่มต้นเวลา เก้านาฬิกา ด้วยเหตุและผลตรงนี้หากไม่มีความจำเป็นใดๆ ผมขอแนะนำว่าให้น้องๆทุกคนมารายงานตัวให้แล้วเสร็จภายในเวลา เก้านาฬิกาให้จงได้ เพื่อสิทธิและประโยชน์ของพวกเราเอง เพราะหากท่านมารายงานตัวช้ากว่านั้นก็ยังมีสิทธิ์นะครับ แต่ ลำดับที่ของท่านเมื่อท่านจะไม่รายงานตัวการสอบสัมภาษณ์ได้ผ่านไปแล้วจนถึงลำดับที่เก้า ท่านจะมาแทรกเป็นคนที่สิบไม่ได้ ท่านจะต้องไปต่อท้าย ในสาขาวิชานั้นสมมุติมีคนห้าสิบคน ท่านก็ต้องเป็นคนที่ลำดับสุดท้ายคือคนที่ห้าสิบ อันนี้เป็นกติกานะครับ เป็นกติกาสากลที่เขาใช้กันทุกสนามสอบในประเทศไทย ซึ่งเราจะต้องเข้าใจแต่เบื้องต้น จะได้ไม่สงสัยหรือ อ่าเกิด ความ อะไรล่ะ ลังเลหรือคิดว่าเอ๊ะทำไมผมลำดับที่สิบ ทำไมผมได้ต่อท้าย เหตุผลก็คือกรรมการเขาจะเรียกสัมภาษณ์ตามลำดับที่ แต่ในกรณีที่ท่านรายงานตัวช้า หลังจากเขาเริ่มสัมภาษณ์เนี่ย เขาจะ ให้ท่านต่อท้ายแถว อันนี้คือ กรณีที่รายงานตัวช้านะครับ กรณีที่สองที่สำคัญมากที่อยากจะให้น้องๆตั้งใจฟัง กรณีที่ท่านมารายงานตัวช้ากว่าเที่ยง นะครับ กรณีมารายงานตัวช้ากว่าเที่ยงด้วยเหตุใดก็ตาม ทางคณะกรรมการจะพิจารณาเฉพาะ เหตุสุดวิสัยเท่านั้นนะครับ คำว่าเหตุสุดวิสัยหมายถึงเหตุที่เกิดขึ้นจากสิ่งต่อไปนี้เป็นอาทิ เช่น เกิด ภัยธรรมชาติ ฝนตกหนักน้ำท่วม แผ่นดินไหว พายุหิมะ หรืออื่นใดในทำนองเดียวกันที่ไม่อาจทำให้ผู้เข้าสอบเดินทางมารายงานตัวได้ในเวลาที่กำหนด ลักษณะเช่นนี้กรรมการจะอนุญาตให้ท่านรายงานตัวในภาคบ่ายได้ แต่ท่านต้องแสดงหลักฐานเอกสารหรืออื่นใดจนเป็นที่ประจักษ์ว่าเป็นเช่นนั้นจริง เหตุฉุกเฉินหรือเหตุจำเป็นสุดวิสัยอื่นก็อาทิเกิดจลาจลเกิดสงคราม นะครับ มีการเดินขบวนใหญ่ ขีดขวางทางสัญจรไปมาตามปกติ หรือแม้กระทั่งตัวท่านเองถูกกักขังหน่วงเหนี่ยว โดยเจ้าหน้าที่ โดยเจ้าพนักงาน หรือแม้แต่ผู้ก่อการร้ายก็ตามนะครับ เหล่านี้เรียกว่าเป็นเหตุสุดวิสัยตามที่กฎหมายกำหนด ในประการที่สามที่เป็นเหตุสุดวิสัยหมายถึงความเจ็บป่วย ที่เกิดจากตัวท่านเองนะครับ ลูกเมียท่านป่วย พ่อแม่ท่านป่วย ญาติพี่น้องป่วย อันนี้ไม่ถือเป็นเหตุสุดวิสัยที่จะผ่อนปรนได้ หมายถึงตัวท่านเองเท่านั้นนะครับ ตัวน้องเองที่มาสอบเท่านั้น เจ็บป่วยด้วยเหตุใดก็ตามที่ต้องเข้ารับการรักษา หรือต้องพักรักษาจนไม่สามารถมารายงานตัวภายในเวลาเที่ยงวันได้ ก็ขอให้แสดงเหตุผลเอกสารหลักฐาน เพื่อให้กรรมการได้วินิจฉัยและจะอนุญาตให้รายงานตัวในภาคบ่าย นั่นก็หมายความว่าไม่ว่าท่านจะได้ลำดับที่เท่าใดก็ตามของเลขประจำตัวสอบ ท่านก็ต้องได้รับการสัมภาษณ์ในภาคบ่าย เป็นลำดับสุดท้ายเช่นเดียวกันนะครับ หากมีผู้ใดสงสัย เรื่องสอบสัมภาษณ์ที่นอกเหนือนอกเหนือไปจากนี้ ก็ขอให้ได้สอบถามซึ่งผมได้แจ้งเบอร์โทรศัพท์ผมไว้อยู่แล้ว จะเป็นโทรศัพท์แมสเสจ หรืออย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ หรือแจ้งผ่านกรรมการกำกับห้องสอบ กรรมการกลางประธานสนามสอบของโรงเรียนนี้ ได้ช่องทางใดช่องหนึ่ง หรือหลายช่องทางแล้วแต่กรณี อันหนึ่ง เพื่อให้ทุกคนได้มีความมั่นใจ ผมขอเรียนว่าการดำเนินการสอบของสำนักงานสาธารณการจังหวัดฉะเชิงเทรานั้น เราตั้งอยู่บนความถูกต้อง ความเป็นธรรม ไม่มีผู้หนึ่งผู้ใด ที่จะวิ่งเต้นช่วยเหลือให้ผู้เข้าสอบรายหนึ่งรายใด ได้สอบได้โดยการทุจริต หรือการคอร์รัปชันโดยเด็ดขาด หากพวกเรารู้เบาะแส ว่ามีกรณีเช่นว่านี้ เช่นมีผู้แอบอ้าง บอกจะช่วยเหลือเรื่องสอบข้อเขียนบ้าง สอบสัมภาษณ์บ้าง โดยอาจเรียกรับผลประโยชน์หรืออื่นใดก็ตาม หรืออ้างชื่อบุคคล ใดบุคคลหนึ่งว่ารู้จักสนิทสนม หรือ อะไรก็แล้วแต่ ขอให้ท่านได้แจ้งที่ผมโดยตรงนะครับ ผู้ที่แจ้งเบาะแส นอกจากจะได้รับคำขอบคุณแล้วอาจมีรางวัลในฐานะเป็นพลเมืองดีให้ด้วย เพราะ ผมเองและกรรมการทั้งหมดนั้นตั้งอยู่บนความเป็นธรรมความถูกต้อง แต่อาจมีผู้ไม่หวังดี หรือผู้ที่แสวงหาผลประโยชน์ แอบอ้างชื่อคนใดคนหนึ่ง หรือกรรมการท่านใดท่านหนึ่ง ขอให้น้องๆได้ช่วยเป็นหูเป็นตาด้วยนะครับ หรือในกรณีที่พวกเราเองที่เขาสอบด้วยกัน กระทำ สอบไปในทางไม่สุจริต หรือกระทำต่อไปในทางที่ไม่เป็นไปตามระเบียบการสอบ ก็ขอให้แจ้งด้วยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าสำหรับทุกๆคนและขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบครั้งนี้ สวัสดีครับ